สวัสดีนะจ๊ะทุกคนเน่เอออะไรนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ เราจะทำเปิดตัวใช่ไหมทำเปิดตัว เปิดตัว หรือเรียกว่ารอบปฐมทัศน์หรือเรียกว่าวีดีโอเปิดตัวเราต้องเข้าหลังบ้าน ให้มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะหลังบ้านหลังบ้าน นี่คือหลังบ้านที่แท้จริงนะจ๊ะหลังบ้าน เดี๋ยวเราจะทำการเปิดตัววิดีโอแบบง่ายๆ อันดับแรกเราก็ลงคลิปไปก่อน แต่ว่าเราต้องลงคลิปโดยการให้มันเป็นส่วนตัว ส่วนตัวเสร็จแล้วเราก็เข้ามาหลังบ้านแล้วก็จิ้มมาที่วีดีโอถูกไหมนี่วีดีโอ วีดีโอนะจ๊ะวีดีโอ อันนี้เราโหลดลงไว้แล้วเห็นไหม แล้วก็เราก็จะจิ้มไปตรงนี้ส่วนตัวเสร็จแล้ว นี่ไง นี่ไงนะจ๊ะ มันทำไม่ยากหรอกนะ จิ้มไปที่ตั้งเวลา สมมุติเราจะเอาวันนี้วันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด เห็นไหมเขาจะขึ้นปฏิทินมาให้ดูนะจ๊ะ สิบเอ็ด จะเอากี่โมง จิ้มตรงนี้ จะเอากี่โมงล่ะจ๊ะ แล้วแต่เวลาสะดวกเนาะ สองทุ่ม อ่ะ สองทุ่มนะจ๊ะ สองทุ่ม สองทุ่ม แล้วเราก็วันเวลาแน่นอนนะจ๊ะ เราก็ตั้งเป็นวิดีโอพรีเมียม เสร็จแล้วเราก็ตั้งเวลานะจ๊ะ รอเขาโหลดแป๊บหนึ่ง นี่ไง เสร็จแล้วเขาจะก็จะขึ้นว่า ขึ้นว่าอะไร รอบปฐมทัศน์ เห็นไหมจ๊ะ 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 ทำง่ายๆนะจ๊ะ เอฟ ซี โอเค โอเค เสร็จแล้วแหละ แค่นี้ไม่มีอะไรมาก บายบาย เข้าหลังบ้านนะจ๊ะ อย่างที่บอกเนาะ เห็นไหม ไม่ยาก ไม่ยาก บ๊ายบาย